สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ กับสวัสดีปีใหม่ทุกคนจ้า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆ ด้านจ้า ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้า Happy New Year everybody. 新年快樂啊大家！好啦，你食嘢啦，田雞仔，好啦。วันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่าง มีซุแนวเลยจ้ะ ซุแนว มีซุแนว มีอย่างมั่งซุแนว ซุแนวหมายถึงอาหารหลากหลายนะคะ อาหารก็มีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะแยะ มีขนมจีนน้ำยา แต่ว่ามีผักนะ จะหมายความว่าผักนะ ผักก็มีอันผักชีลาว แล้วก็มังลัก ก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีแครอทจ้ะ ขนมจีนนะเบิ่งเอา แล้วน้ำยาอยู่พี้จ้ะ น้ำยาปลานะจ๊ะ มากินกันเลยจ้ะพี่น้อง 今日就食呢個魚湯咖喱魚湯米線啊。 Today I have curry fish with the fish ball soup, with the curry soup with the coconut milk and rice noodle and vegetable here. ก็มีผักอยู่หลายอย่างนะคะ I cannot tell you vegetable I have many many. Now come to eat with me, everyone, come on. แล้วมากินด้วยกันจ้ะพี่น้องเอ้ย มากินเด้อค่ะ มากินเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ใส่พริกป่นเข้าไปแน่ กินฉลองปีใหม่คนเดียว <laughs> ทำเผื่อลูกสาวด้วยจ้ะ เดี๋ยวลูกสาวกลับมากินข้าวบ้าน ลูกสาวกลับมากินเย็นนี้จ้ะ ทำเผื่อลูกสาวด้วย มากินเด้อจ้า มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันจ้า 嚟啦，大家一齊啦吓，一路睇一路食啊！而家就係12點幾啊，你食晏晝噶啦啊，你食12點個餐。มาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ก็มากินนะคะ ผู้ใดอยากกินอยู่ก็เบิ่งไปนำ กินไปนำ มันจั่งแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยๆ แกมผักไปเรื่อยๆ นะคะ น้ำยานัวมากเลยจ้ะ น้ำยาซื้อปลามาสองตัว ทำน้ำยาสองตัว น้ำยาก็กะว่าจะไม่ทำให้ข้นมาก มันก็ข้นอยู่ดีจ้ะ ก็ข้นอยู่ดีนั่นแหละน้ำยา มาเด้อจ้า มา มากินแซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อ มากินกับกบน้อยจ้า ปีใหม่ไม่มีอะไรฉลองแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำยาอร่อยมาก Very yummy, everyone.
I cook this morning. ผักชีลาว ว่าให้ผัวซื้อมาเมื่อวานนี้ ผัวไปร้านไทย ไปได้ผักมาก็ได้ไม่หมด เราสั่งซื้อของก็ได้ไม่หมด ทางร้านเขาไม่มี ว่าเจ้าของก็จะกลับเมืองไทยแล้วก็เลยไม่ได้สั่งของมาเยอะแยะน่ะ เขาจะกลับเมืองไทย อร่อย ฉันลดความอ้วนฉันก็จะกินได้เยอะอีกแล้วเนี่ย 減緊肥咯，食多咗啦今日啊，好味啊！我有1公斤呢個米線，我可能食晒啦今日，實太好味啦！咖喱魚湯。佢呢啲咧，呢種餸咧係令到個人食上癮啊！啊，你想食少啲都唔得啊！食越食越想食啊，越食越肚餓啊！ขนมจีนน้ำยานะมันเป็นอะไรที่ว่ากินแล้วกินอีกนะมันกินไม่หยุดไม่หย่อนได้ มันหิวบ่อยพี่น้อง ไปได้อันผักมังลักมาใบมังลักมาก็จะมากินเนี่ย มันก็จะแซ่บอีกแล้วนะกินมันก็จะอร่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทำยังไงมันจะลดความอ้วนได้เนี่ย <laughs> ฉันกะว่าปีนี้นะ ฉันจะลดความอ้วนให้ได้ประมาณสักเอาสัก47 กิโลนะ ฉันคิดว่านะ ตอนนี้ฉันลดมาหน่อยนึงกิโลนึง <laughs> แซ่บอร่อย好食啊，好味啊，大家。ถ้าทำกับข้าวกินเองส่วนมากแล้วจะทำอร่อยจ้ะพี่น้อง ถ้าไปซื้อเขากินนะมันไม่ค่อยอร่อย ฉันมักชอบทำกับข้าวที่มันอร่อยอร่อย ไม่อร่อยฉันก็เฮ็ดบ่เป็น อย่างกับข้าวบ้านๆเนี่ยมันก็อร่อย อร่อยผักมังลัก เอากระดาษก่อน วันนี้หนาวพี่น้องฉันอาบน้ำแต่หัววัน ฉันอาบน้ำเลยนะเนี่ย <laughs> อาบน้ำแล้วก็ไปแต่งหน้าแต่งตามาทำคลิปมากินเนี่ย เดี๋ยวก็ไปลบหน้าลบตาออกก็คือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยแซ่บ Very yummy. ไม่อร่อยมันเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะพี่น้อง <laughs> อร่อยแซ่บผักชีลาวต้องรีบกินให้หมดนะผักชีลาวกับใบมังลัก กินหมดแล้วสามจับ เอาอีกเอาอีกค่อยๆเติมไปเรื่อยๆฉันทำน้ำยาครึ่งหม้อกะไว้กินได้หลายวันปลาสองตัวกะทิสองกระป๋องทำทีก็ครึ่งหม้อก็กินได้หลายวัน 3-4 วันนู่นแหละเดี๋ยวจะเหลือไว้ให้ลูกสาวหน่อยนึงลูกสาวชอบกินน้ำยาขนมจีน 呢種湯咧，我個女好鍾意食嘅，佢識食啊，唔辣噶，一啲都唔辣，少少辣啫，我落啲加咗辣椒粉落去。กินแล้วเดี๋ยวฉันก็ไปกินอีก ขนมจีนกินหมดเดี๋ยวฉันไปลวกอีกห่อนึง วันนี้ฉันกินสองมื้อวันเนี้ย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า สี่จับแล้ว มันก็จะกินได้เยอะ สี่จับหมดแล้ว ห้าจับ เอา ห้าจับแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่พริกป่นเข้าไปอีก มันแซ่บ กินของแซ่บมันสิกินได้หลาย มันก็สิอ้วน โอ้ย ไผอยากอ้วนนะ อยากว่าจะลด จะลด มันก็ขึ้น กินทำน้ำยาขนมจีน น้ำหนักก็ขึ้นอีกแล้ว ละ 2 โลเนี่ย อุตส่าห์ลดได้กิโลนึง ลดได้กิโลนึงก็ขึ้นมา 2 โล <laughs> 減咗肥，減咗1公斤，又升上嚟2公斤啦，唉。 อ่ะ ห้าจับแล้วนะ จับที่ห้าแล้วนะ ใบมังลัก เอา ตับที่ 6 แล้ว ตับที่ 6 แล้วพี่น้องเอ้ย เอาเหลือไว้หน่อย เหลือไว้ครึ่งหนึ่งให้ลูกสาว ขนมจีนยังอยู่ในตู้เย็นอีกจ้า ลวกไว้แล้ว จะไปอุ่นเอา จะกินก็อุ่นเอาจ้ะ โอ้ แซ่บ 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 好味 好味 ตับที่ 6 แล้วพี่น้องเอ้ย ตับหนึ่งก็หลายอยู่เด้ล่ะ น้ำยาแซ่บมากเลย น้ำยานัวนัว กินคำใหญ่ๆ ไปโลด แต่จะกินสองมื้อ อีกสัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ ขนมจีนไม่พอหรอก เดี๋ยวไปลวกขนมจีนอีก แซ่บ กินผักไอ้นี่หมดแล้ว ผักชีลาว ซื้อมากำหนึ่ง ขนมจีนหกตับ กินหมดแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ กระดูก กินไปแล้วหกตับ เดี๋ยวไว้สัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ น้ำยาครึ่งหม้อ กินไปหลายวัน 3-4 วันนู่นแหละ สำหรับใครที่วันนี้วันเกิดนะคะ ปีใหม่วันที่ 1 พอดีนะคะ ถ้าใครมีคนเกิดจ้ะ มีคนเกิดวันที่ 1 แล้วก็มีคนวันเกิด เกิดวันที่ 1 คลอดวันที่ 1 พอดีก็มีคนแบบว่า เกิดวันที่ 1 พอดี อย่างฉันเนี่ย ครบรอบวันแต่งงาน 30 ปีก็วันที่ 1 จ้ะ <laughs> พอดีแล้วขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข ขอให้ร่างกาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอประสบความสำเร็จ ขอชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปจ้า ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ แฮปปี้ แฮปปี้จ้ะ 邊個啊？今日啊，啲人有人出世啊，1月1號啊，有人出世啦，咁啱有人生日㗎吓，我就30年啊，結婚週年啊，30年我就係。好啦，祝大家生日快樂啦嚇，身體健康啦，樣樣都好嘅嚇，我祝大家開開心心啦，再見啦，大家，拜啦，จ้า，拜拜จ้า。